หากเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ จะพบว่าการถือกำเนิดของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ตั้งแต่ราวคริสตศตวรรษที่ 17 เป็นต้นมา ไม่ได้มีความหมายเพียงแค่การสร้างเครื่องมือ เทคโนโลยี หรือความสะดวกสบายให้กับชีวิตมนุษย์เท่านั้น แต่ในอีกมุมหนึ่ง วิทยาศาสตร์กลับทำหน้าที่คล้ายกระจกบานใหญ่ ที่สะท้อนให้มนุษย์เห็นโครงสร้างของความจริงในธรรมชาติอย่างชัดเจนยิ่งขึ้น แต่ความจริงนั้นเป็นสิ่งเดียวกับที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบ และประกาศไว้ล่วงหน้ามานานกว่า 2,500 ปีแล้ว แก่นสำคัญของเรื่องนี้อยู่ที่ความเข้าใจว่า พระพุทธเจ้าไม่ใช่ผู้สร้างกฎเกณฑ์ของจักรวาล ไม่ได้ทรงบัญญัติความจริงขึ้นมาใหม่ แต่ทรงเป็นผู้ค้นพบสัจธรรมที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติ แล้วนำความจริงนั้นมาเปิดเผยให้มนุษย์ได้มองเห็นอย่างตรงไปตรงมา พุทธพจน์ที่สะท้อนความหมายนี้ได้อย่างลึกซึ้ง คือถ้อยคำที่กล่าวว่า ไม่ว่าพระตถาคตเจ้าทั้งหลายจะอุบัติขึ้นมาในโลกนี้หรือไม่ก็ตาม สัจจะความจริงก็ยังคงดำรงอยู่เช่นนั้นเสมอ ซึ่งความจริงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างเลื่อนลอย แต่มีลักษณะเป็นระบบที่แน่นอน ทั้งในแง่ของธรรมฐิติ คือความดำรงอยู่ของสภาวะตามธรรมชาติ ธรรมนิยาม คือกฎเกณฑ์ตายตัวที่สรรพสิ่งไม่อาจหลีกหนี และอิทัปปัจจยตา คือความสัมพันธ์เชิงเหตุและปัจจัย ที่ทำให้ทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปอย่างเกี่ยวเนื่องกัน เมื่อมองเช่นนี้ จะเห็นว่า สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบในอดีต กับสิ่งที่วิทยาศาสตร์ สังคมศาสตร์ หรือมนุษยศาสตร์พยายามศึกษาในปัจจุบัน แท้จริงแล้วกำลังมุ่งหน้าไปยังเป้าหมายเดียวกัน นั่นคือการทำความเข้าใจสัจธรรมของโลกนี้ พระพุทธศาสนาจึงไม่เคยยืนอยู่ตรงข้ามกับวิทยาศาสตร์ หากแต่เปิดพื้นที่ให้ศาสตร์ทุกแขนงเข้ามาช่วยกันคลี่คลายภาพของความจริงให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ในแง่นี้ พระพุทธเจ้าจึงทรงมีสถานะเป็นธรรมวาที คือผู้กล่าวความจริงตามธรรมชาติ และเมื่อใครก็ตามยืนอยู่บนฐานของความจริง ก็ย่อมไม่อาจขัดแย้งกับความจริงได้ พระองค์จึงตรัสไว้อย่างชัดเจนว่า ตถาคตไม่ขัดแย้งกับชาวโลก แต่ชาวโลกต่างหากที่ขัดแย้งกับตถาคต และผู้ที่กล่าวธรรมย่อมไม่ขัดแย้งกับใครในโลกนี้ ความแตกต่างที่แท้จริงระหว่างพุทธศาสตร์กับวิทยาศาสตร์ จึงไม่ได้อยู่ที่เนื้อหาของความจริง หากแต่อยู่ที่เป้าหมายของการเข้าถึงความจริงนั้น เพราะวิทยาศาสตร์มุ่งเข้าใจธรรมชาติเพื่อควบคุมแก้ไข และเป็นนายเหนือสภาวะต่างๆ ขณะที่พระพุทธศาสนามุ่งเข้าใจธรรมชาติ เพื่อปล่อยวาง หลุดพ้น และนำไปสู่การดับทุกข์อย่างสิ้นเชิง เมื่อการแสวงหาความจริงของมนุษย์เดินทางลึกลงไปมากขึ้น โลกของวิทยาศาสตร์ก็เริ่มเผยให้เห็นการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญ จากกรอบความคิดแบบเก่าไปสู่มุมมองใหม่อย่างสิ้นเชิง ในช่วงเวลายาวนานหลายร้อยปี ฟิสิกส์ดั้งเดิม หรือที่เราคุ้นกันในชื่อฟิสิกส์นิวตัน คือรากฐานสำคัญของการอธิบายโลกใบนี้ ทุกสิ่งถูกมองว่าเป็นวัตถุที่แยกออกจากกัน มีตำแหน่งแน่นอน เคลื่อนที่ตามกฎที่ตายตัว และสามารถคาดการณ์ได้อย่างแม่นยำหากรู้ข้อมูลครบถ้วน โลกในแบบนิวตันจึงเป็นโลกที่ดูเหมือนเครื่องจักรขนาดใหญ่ ซึ่งทุกชิ้นส่วนทำงานตามเหตุและผลที่ตรงไปตรงมา แต่เมื่อมนุษย์เริ่มมองลึกลงไปในระดับที่เล็กกว่าอะตอม ความเข้าใจเดิมกลับเริ่มสั่นคลอน และนี่เองคือจุดกำเนิดของฟิสิกส์ควอนตัมที่ไม่ได้เข้ามาเพียงเพื่อเติมเต็มฟิสิกส์ดั้งเดิม แต่เข้ามาท้าทายวิธีคิดแบบเดิมอย่างรุนแรง ในโลกควอนตัมสิ่งต่างๆไม่ได้ดำรงอยู่แบบโดดเดี่ยว วัตถุไม่อาจแยกขาดจากผู้สังเกต สภาวะของสิ่งสิ่งหนึ่งสามารถเชื่อมโยงกับอีกสิ่งหนึ่งได้เกินกว่าจะคาดคิด และเหตุการณ์ทั้งหลายไม่ได้เกิดขึ้นแบบเส้นตรงเรียบง่ายเหมือนที่เคยเชื่อมา ความน่าสนใจคือ แม้ฟิสิกส์ดั้งเดิมและฟิสิกส์ควอนตัมจะดูเหมือนยืนอยู่คนละขั้ว แต่ในมุมมองของพุทธธรรม จะพบว่าฟิสิกส์ควอนตัมกลับสามารถอธิบายหลักการสำคัญอย่างปฏิจจสมุปบาทได้อย่างสอดคล้องอย่างน่าประหลาด เพราะโลกควอนตัมเผยให้เห็นว่าสรรพสิ่งไม่ได้เกิดขึ้นอย่างโดดเดี่ยว แต่เกิดจากความสัมพันธ์ของเหตุและปัจจัยที่พัวพันกันอย่างซับซ้อน ไม่มีสิ่งใดดำรงอยู่ได้ด้วยตัวมันเอง และเมื่อเงื่อนไขเปลี่ยน สภาวะก็เปลี่ยนตาม ซึ่งสอดรับโดยตรงกับแก่นของปฏิจจสมุปบาท ที่ชี้ให้เห็นความเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปตามเหตุปัจจัย ขณะเดียวกัน ความไม่แน่นอน ความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และการไม่มีตัวตนถาวร ในระดับควอนตัมก็สะท้อนลักษณะของไตรลักษณ์ได้อย่างลงตัว ทั้งอนิจจังที่ชี้ถึงความไม่เที่ยง ทุกสิ่งล้วนแปรเปลี่ยนอยู่เสมอ ทุกขังที่แสดงให้เห็นความไม่อาจยึดถือควบคุมได้อย่างแท้จริง และอนัตตาที่เผยให้เห็นว่า แม้แต่ในระดับพื้นฐานที่สุดของธรรมชาติ ก็ไม่พบตัวตนคงที่ที่เป็นอิสระโดดเดี่ยว นี่คือภาพสะท้อนของวิวัฒนาการทางความเข้าใจของมนุษย์ ที่ค่อยๆเคลื่อนจากโลกที่ดูแข็งทื่อและแยกส่วน ไปสู่โลกที่เชื่อมโยง ลื่นไหล และสอดคล้องกับสัจธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นมาแล้วตั้งแต่โบราณ ในช่วงเวลาที่มนุษย์ยังมองโลกผ่านกรอบความคิดแบบฟิสิกส์ดั้งเดิม โลกทั้งใบถูกอธิบายด้วยภาพของความแน่นอนและความตายตัว ฟิสิกส์ของเซอร์ไอแซค นิวตันได้สร้างโลกทัศน์ที่ทรงพลังอย่างยิ่ง โดยตั้งอยู่บนเสาหลักสำคัญอย่างอะตอม กาลเวลา และแรงโน้มถ่วง ซึ่งไม่เพียงเป็นทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ แต่ค่อยๆแทรกซึม กลายเป็นความเชื่อพื้นฐานของมนุษย์เกี่ยวกับความจริงของจักรวาล แนวคิดเรื่องอะตอมในยุคนั้นถูกเข้าใจว่าเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของสสาร คำว่าอะตอมซึ่งมีรากมาจากภาษากรีกหมายถึงสิ่งที่ไม่อาจตัดแบ่งได้ทำให้มนุษย์เชื่อว่าโลกทั้งใบประกอบขึ้นจากก้อนอิฐพื้นฐานที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เปรียบเหมือนองค์ประกอบพื้นฐานของสรรพสิ่งที่นำมาก่อร่างสร้างเป็นทุกสิ่ง ตั้งแต่ดวงดาวไปจนถึงร่างกายมนุษย์ ความเชื่อนี้ฝังรากลึกในโลกตะวันตกยาวนานกว่า 2,000 ปี และหล่อหลอมให้ผู้คนมองว่า เบื้องหลังความเปลี่ยนแปลงทั้งหลายต้องมีแก่นสารที่เที่ยงแท้คงที่อยู่เสมอ ในขณะเดียวกัน นิวตันยังมองกาลเวลาและพื้นที่ว่าเป็นสิ่งที่ดำรงอยู่โดยอิสระ เวลาไหลไปอย่างสม่ำเสมอไม่ขึ้นกับเหตุการณ์ใดๆ ส่วนพื้นที่ก็ทำหน้าที่เหมือนกล่องใบใหญ่ที่รองรับวัตถุและมวลสารทั้งหมดเอาไว้ โลกจึงถูกจินตนาการว่าเป็นเวทีที่ฉากหลังไม่เปลี่ยนแปลง ขณะที่ตัวละครอย่างวัตถุและสสารเคลื่อนไหวไปมาอยู่ภายใน และเมื่อแนวคิดนี้ผสานเข้ากับความเป็นเหตุเป็นผลแบบตายตัว โลกในสายตาของฟิสิกส์นิวตันก็ยิ่งดูคล้ายเครื่องจักรนาฬิกาขนาดมหึมา ที่ทุกฟันเฟืองขับเคลื่อนไปตามกฎที่แน่นอน หากเรารู้ตำแหน่งของวัตถุทุกชิ้นและแรงทั้งหมดที่กระทำต่อมัน เราก็สามารถคำนวณและพยากรณ์อนาคตได้อย่างแม่นยำ100%ดังที่ปีแอร์ซีมงลาปลาสเคยจินตนาการถึงปัญญาที่สามารถมองเห็นแรงทั้งหมดในธรรมชาติได้พร้อมกัน ซึ่งในสายตาของปัญญานั้น อนาคตและอดีตจะไม่ต่างกันเลย โลกทัศน์แบบนิวตันจึงมอบความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยและควบคุมได้ให้กับมนุษย์ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็กลายเป็นกรงขังทางความคิด ที่ทำให้มนุษย์เชื่อว่า ความจริงต้องแน่นอน และไม่อาจเป็นอื่นไปจากกฎที่ถูกกำหนดไว้แล้ว เมื่อฟิสิกส์ควอนตัมถือกำเนิดขึ้น มันไม่ได้เข้ามาเพื่อเติมรายละเอียดให้กับความรู้เดิม แต่กลับสั่นสะเทือนรากฐานของโลกทัศน์แบบนิวตันอย่างรุนแรงจนแทบไม่เหลือภาพเดิม คำว่าควอนตัมมีรากมาจากภาษาลาติน หมายถึงคำถาม ว่าขนาดไหน ได้เปิดประตูบานใหม่พามนุษย์ก้าวเข้าสู่โลกที่กฎเกณฑ์เก่าไม่อาจใช้อธิบายได้อีกต่อไป ความเชื่อว่าโลกคือเครื่องจักรที่คาดเดาได้จึงเปลี่ยนไป โลกที่เคยดูเป็นระเบียบ แน่นอน และมั่นคง กลับเผยให้เห็นด้านที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ความแปรปรวน และความคลุมเครือ จนแม้แต่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ยังเคยยอมรับว่า หากควอนตัมสะท้อนความจริงของจักรวาลได้จริง โลกใบนี้ก็ดูจะเพี้ยนไปเกินกว่ามนุษย์จะทำใจยอมรับได้ง่ายๆ หัวใจสำคัญของการปฏิวัติครั้งนี้ คือหลักการแห่งความไม่แน่นอน ที่ชี้ว่าเราไม่อาจรู้ตำแหน่งและความเร็วของอนุภาคได้อย่างแม่นยำพร้อมกัน ยิ่งพยายามจับความแน่นอนของสิ่งหนึ่ง แต่อีกสิ่งหนึ่งกลับยิ่งเลือนราง ความเป็นเหตุเป็นผลแบบเส้นตรงที่เคยเป็นเสาหลักของฟิสิกส์ดั้งเดิมจึงเริ่มพังทลาย ภาพของโลกเดิมที่ทุกอย่างถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าค่อยๆสลายตัว หลักการนี้สะท้อนความจริงในแบบเดียวกับหลักธรรมเรื่องอนิจจังในพุทธศาสนา ที่ชี้ว่าสรรพสิ่งไม่อาจหยุดนิ่ง หรือยึดไว้ได้อย่างแท้จริง ทุกอย่างล้วนอยู่ในกระแสแห่งความเปลี่ยนแปลง ขณะเดียวกัน ฟิสิกส์ควอนตัมยังพามนุษย์ลงไปสำรวจโลกในระดับจุลภาค ซึ่งแตกต่างจากฟิสิกส์นิวตันที่มองจักรวาลในภาพใหญ่ การตั้งคำถามกับโครงสร้างภายในของอะตอม ซึ่งเปรียบเสมือนจุดตั้งต้นของจักรวาล ทำให้เราตระหนักว่า ความจริงอาจไม่ได้ซ่อนอยู่ในภาพรวมที่ดูแข็งแรงมั่นคง แต่อยู่ในความสั่นไหวเล็กจิ๋วที่เชื่อมโยงทุกสิ่งเข้าด้วยกัน และนี่คือช่วงเวลาที่ความแน่นอนซึ่งมนุษย์เคยยึดถือมาอย่างยาวนานพังทลายลง เมื่อมองลึกเข้าไปในแก่นคำสอนของพุทธศาสนา จะเห็นจุดยืนที่แตกต่างจากศาสนาอื่นและปรัชญาหลายสำนักอย่างชัดเจน โดยเฉพาะแนวคิดเรื่องอัตตาหรืออาตมัน ที่บางสำนัก เช่นสำนักไวเสสิกะของฮินดู ที่เชื่อว่ามีแก่นสารถาวรซึ่งแบ่งแยกไม่ได้ แต่พุทธศาสนากลับเลือกปฏิเสธแนวคิดนี้โดยสิ้นเชิง โดยการชี้ว่าไม่มีแก่นสารที่เที่ยงแท้ถาวร ทั้งในมิติของจิตใจและสสาร สิ่งที่น่าสนใจคือ เมื่อวิทยาศาสตร์พัฒนาเข้าสู่ยุคฟิสิกส์ควอนตัม ภาพของธรรมชาติก็เริ่มสะท้อนแนวคิดเดียวกันอย่างชัดเจน อะตอมซึ่งเคยถูกมองว่าเป็นหน่วยสุดท้ายของสสาร กลับไม่ใช่จุดจบอย่างที่เคยเชื่อ เพราะมันยังสามารถแยกย่อยออกเป็นอิเล็กตรอน โปรตอนและนิวตรอน และเมื่อมองลึกลงไปอีกจะพบว่า อนุภาคเหล่านี้ไม่ได้ดำรงอยู่แบบโดดเดี่ยว หรือมีตัวตนเป็นอิสระ หากแต่เชื่อมโยงและมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันตลอดเวลา เพราะอิเล็กตรอนเคลื่อนที่รอบนิวเคลียสด้วยความเร็วสูง การดำรงอยู่ของอะตอมจึงไม่ใช่ผลของแก่นสารนิ่งๆ แต่เกิดจากความสัมพันธ์และการอาศัยซึ่งกันและกันอย่างต่อเนื่อง ภาพนี้สะท้อนหลักปฏิจจสมุปบาทอย่างตรงไปตรงมาว่าสรรพสิ่งเกิดขึ้นได้เพราะเหตุและปัจจัย และเมื่อเหตุปัจจัยเปลี่ยน การดำรงอยู่ก็ย่อมเปลี่ยนตาม ยิ่งไปกว่านั้น ฟิสิกส์ควอนตัมบอกเราว่า สิ่งที่เล็กที่สุดในจักรวาลมีสองตัวตนในเวลาเดียวกัน บางครั้งมันทำตัวเหมือนคลื่น และบางครั้งก็เหมือนอนุภาค ทำให้พฤติกรรมของสสารไม่ตายตัว ไม่แน่นอน และแปรเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา ความไม่แน่นอนนี้เองที่ยืนยันหลักอนิจจังได้อย่างเป็นรูปธรรม และเมื่อไม่มีสิ่งใดคงสภาพเดิมหรือดำรงอยู่ได้ด้วยตัวมันเองอย่างถาวร แนวคิดเรื่องอนัตตาจึงไม่ใช่เพียงเฉพาะคำสอนทางพุทธศาสนาอีกต่อไป แต่คือภาพของความจริงที่ธรรมชาติแสดงให้เราเห็นว่า ไม่มีอะไรอยู่โดดเดี่ยว ทุกสิ่ง ทั้งจิตใจและสสารดำรงอยู่ได้เพราะความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงถึงกัน หนึ่งในแนวคิดที่ทำให้ฟิสิกส์ควอนตัมเขย่าโลกทัศน์ของมนุษย์อย่างรุนแรง คือสิ่งที่เรียกว่า the observer effect คือปรากฏการณ์ที่การเฝ้าดูเปลี่ยนแปลงสิ่งถูกเฝ้าดู ฟิสิกส์ควอนตัมบอกเราว่า แค่เราเข้าไปสังเกต สิ่งนั้นก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะผู้สังเกตเองก็เป็นส่วนหนึ่งของความจริงที่เกิดขึ้น อย่างคนที่เปลี่ยนพฤติกรรมเมื่อรู้ตัวว่าถูกสังเกต จึงมักจะทำตัวไม่เป็นธรรมชาติ เช่นพนักงานทำงานดีขึ้น หรือแม้แต่ผู้สังเกตการเอง หากเขามีอคติก็อาจตีความผลโดยบิดเบือนไปจากความเป็นจริง ในบริบทของฟิสิกส์ควอนตัม เมื่อเราพยายามตรวจวัดอิเล็กตรอนเพื่อหาตำแหน่งของมัน พฤติกรรมแบบคลื่นที่เคยกระจายอยู่จะหายไป ปรากฏว่าอิเล็กตรอนจะแสดงตัวเป็นอนุภาคทันที เพียงแค่การเข้าไปมองก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนสถานะของสิ่งที่ถูกมองแล้ว หลักการนี้สะท้อนความเข้าใจเรื่องสติในพุทธศาสนาได้อย่างลึกซึ้ง เพราะในมุมมองของพุทธธรรม จิตไม่สามารถรู้จิตในขณะเดียวกันได้ จิตในปัจจุบันจึงทำหน้าที่เป็นผู้สังเกตที่ย้อนมองจิตที่เพิ่งเกิดและดับไป การรู้ตัวจึงเกิดขึ้นในลักษณะของการมองย้อนหลังเสมอ และเมื่อหลักการนี้ถูกนำมาใช้กับชีวิตจริง ผลลัพธ์กลับชัดเจนอย่างยิ่ง อย่างขณะที่ความโกรธกำลังเกิดขึ้น หากไม่มีสติ อารมณ์นั้นจะไหลต่อเนื่องและครอบงำจิตใจ แต่ทันทีที่สติเกิดขึ้น และเข้าไปทำหน้าที่เป็นผู้สังเกต ความโกรธจะเปลี่ยนสถานะทันที ไม่ใช่เพราะเรากดข่มหรือผลักไสมันออกไป แต่เพราะกระแสของสติได้เข้าไปกระทบกับกระแสของอารมณ์ คล้ายกับผู้สังเกตในโลกควอนตัมที่ทำให้พฤติกรรมของอนุภาคเปลี่ยนไป หลักความไม่แน่นอนซึ่งเคยดูเป็นเรื่องไกลตัวในห้องทดลอง จึงกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการเข้าใจการทำงานของจิตใจ และเปิดทางให้เราใช้สติเพื่อเปลี่ยนสถานะของความทุกข์ด้วยประสบการณ์ตรงของชีวิต แต่เมื่อมองลึกลงไปอีกขั้น ทฤษฎีสัมพัทธภาพของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้เปิดมุมมองใหม่ต่อกาลเวลาในแบบที่สอดคล้องกับพุทธศาสนาอย่างน่าทึ่ง จากเดิมที่มนุษย์เชื่อว่าเวลาเป็นสิ่งตายตัว เราเชื่อกันว่าเวลาไหลผ่านไปเท่ากันสำหรับทุกคน แต่ไอน์สไตน์กลับชี้ให้เห็นว่า เวลาไม่ใช่ความจริงที่เป็นสากลเสมอไป แต่ยืดหยุ่นและแปรผันตามตำแหน่ง ตามการเคลื่อนที่และสภาวะของผู้สังเกตการณ์ เวลาอาจช้าลงหรือเร็วขึ้นได้โดยไม่จำเป็นต้องเหมือนกันในแต่ละคน พุทธศาสนามองว่าเวลาไม่ได้มีอยู่จริงอย่างที่เราคิด แต่เป็นสิ่งที่จิตใช้แบ่งเหตุการณ์ให้เข้าใจง่ายขึ้น โลกที่เราเห็นไม่ใช่แค่โลกภายนอก แต่เป็นโลกที่ถูกสร้างขึ้นจากประสบการณ์การรับรู้ และความหมายที่แต่ละคนมอบให้มัน อย่างภูเขาลูกเดียวกัน อาจงดงามสำหรับนักท่องเที่ยว หรือเป็นความท้าทายสำหรับนักปีนเขาก็ได้ หรือเป็นทรัพยากรสำหรับผู้รับเหมา เพราะความต่างเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากภูเขาเปลี่ยนไป แต่เกิดจากจิตของผู้มองที่เป็นผู้ให้ความหมายในสิ่งเดียวกัน ดังนั้นเมื่อจิตถูกครอบงำด้วยความกลัว ความโลภหรือความยึดติด โลกก็จะถูกมองในมุมแคบและตึงเครียด แต่เมื่อจิตมีสติ มีเมตตา และความกรุณา โลกใบเดิมก็กลับกลายเป็นพื้นที่ของความเข้าใจ ความสงบ และการอยู่ร่วมกันอย่างอ่อนโยน นั่นแปลว่า การเดินทางของความคิด ตั้งแต่วิชาฟิสิกส์แบบนิวตันไปสู่ควอนตัมไม่ได้พาเราไปหาความจริงที่จับต้องได้ตายตัว แต่ค่อยๆ พาเราเข้าใกล้ความจริงแบบพุทธธรรม คือความว่างที่ไม่ยึดติด ยิ่งความรู้พาเราไปไกลเท่าไหร่ เรากลับยิ่งพบว่าความจริงไม่ใช่สิ่งที่ต้องยึดไว้ แต่คือความว่างที่เปิดให้ชีวิตเป็นอิสระ อย่างในนิกายเซนมีปริศนาธรรมที่ถามว่า เสียงของการปรบมือข้างเดียวเป็นอย่างไร คำถามนี้ไม่ได้ตั้งขึ้นเพื่อหาคำตอบเชิงเหตุผล แต่เพื่อพาเราออกจากกรอบความคิดเดิมๆ และชี้ให้เห็นความจริงเรื่องความว่าง หรือสุญญตา ซึ่งในพุทธเถรวาทเรียกว่าอนัตตา ปริศนาเซนไม่ได้ต้องการคำตอบ แต่ต้องการให้เราหยุดคิดแบบเดิม เพื่อสัมผัสความจริงที่ไม่อาจอธิบายด้วยเหตุผลตรงๆ เมื่อเหตุผลไปต่อไม่ได้ ใจจึงเริ่มเห็นความว่าง และตรงนั้นเองที่เซนพาเราไปพบแนวคิดเรื่องอนัตตา มือข้างเดียวไม่อาจเกิดเสียงได้ เพราะเสียงต้องอาศัยการกระทบและปฏิสัมพันธ์ เมื่อไม่มีการกระทบจึงไม่มีการปรุงแต่ง สิ่งที่เหลืออยู่คือความสงบและความว่าง เป็นความว่างจากการยึดถือตัวตนและความดิ้นรนของจิต เมื่อมองลึกลงไปเราจะเห็นว่า ทั้งโลกและจักรวาลเกิดขึ้นจากความสัมพันธ์และการกระทบกันของสิ่งต่างๆ นั่นก็เช่นเดียวกับจิตใจของเรา ที่ความทุกข์ความสุขหรือความกลัวไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ แต่เกิดจากการที่ใจเข้าไปเกี่ยวข้องกับอารมณ์ ความคิดและความหมายที่มันสร้างขึ้นมาเอง ทั้งจักรวาลและจิตใจต่างเกิดจากการปะทะและมีปฏิสัมพันธ์กัน ทันทีที่ใจไหลไปกับความคิด มันจะให้ความหมายกับสิ่งที่มากระทบ อารมณ์ก็เกิด ความรู้สึกทั้งหลายจึงเกิดขึ้นตามมา ดังนั้นปริศนาเสียงปรบมือข้างเดียวไม่ได้ถามถึงเสียง แต่กำลังชี้ให้เห็นว่า หากจิตหยุดสร้างการกระทบ หยุดปรุงแต่ง ความสงบจะปรากฏขึ้นเองโดยไม่ต้องแสวงหา ความว่างจึงไม่ใช่การหนีโลกนี้ แต่คือการอยู่กับโลกได้โดยไม่ถูกโลกเขย่า และเมื่อเข้าใจจุดนี้เราจะเห็นว่า ความเงียบสงบที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การไม่มีเสียงภายนอก แต่อยู่ที่การสิ้นสุดของการปรบมือภายในใจเราเอง จะเห็นว่าทิศทางของวิทยาศาสตร์กลับสอดคล้องกับหลักคำสอนของพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้ง เพราะพุทธศาสนาสอนให้มนุษย์หันกลับมามองด้านในเพื่อเข้าใจโลกนี้ หลักคิดนี้สะท้อนคำที่ว่า หากเข้าใจใบไม้เพียงใบเดียวอย่างถ่องแท้ ก็ย่อมเข้าใจทั้งป่าได้ไม่ยาก พระพุทธเจ้าทรงได้รับการขนานนามว่าโลกวิทูหรือผู้รู้แจ้งโลกทั้งปวง ไม่ใช่เพราะทรงสำรวจจักรวาลภายนอก แต่เพราะทรงศึกษาธรรมชาติของจิตใจตนเองอย่างลึกซึ้งจนเห็นความจริงของสรรพสิ่งทั้งหมด และเมื่อมองภาพรวมให้กว้างขึ้น จะเห็นว่าวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ โดยเฉพาะฟิสิกส์ควอนตัม แม้จะมีวิธีคิดและเป้าหมายต่างจากพุทธศาสนา แต่กลับค่อยๆค้นพบความจริงชุดเดียวกันมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นคือความจริงที่ว่าสรรพสิ่งไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และไม่มีตัวตนถาวรที่แท้จริง การเข้าใจอนิจจังทุกขังและอนัตตา จะทำให้การยึดมั่นถือมั่นคลายตัวลง เราจะเริ่มเห็นชัดว่า ปัจจุบันขณะคือพื้นที่เดียวที่เราสามารถสร้างกรรมใหม่ สร้างการเปลี่ยนแปลง และออกแบบชีวิตได้จริง ขอบคุณครับที่รับฟังกันจนจบ ถ้าชอบแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อร่วมเดินทางสู่หลากเรื่องราวไปกับเราในตอนต่อไป